สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดยายวัยแปดสิบเก้าแทบขาดใจทำเงินหายเกือบแสนหลังเก็บมาทั้งชีวิตก่อนเจอปาฏิหาริย์ครั้งใหญ่เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดประทับใจที่น่าชื่นชมเป็นอย่างมากเมื่อในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์เรื่องราวน่าชื่นชมของพลเมืองดีที่เก็บเงินคืนเจ้าของโดยระบุว่า แปดหมื่นหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด บาทเก็บมาตั้งแต่เป็นสาวรุ่นถ้าเงินก้อนนี้หายไปก็คือหายไปทั้งชีวิตนี่คือคำพูดของคุณยายตุ๋ยวัยแปดสิบเก้าที่เก็บเล็กผสมน้อยจากการประกอบอาชีพขายของเล็กๆน้อยๆพอเลี้ยงชีวิตได้คุณยายพกเงินก้อนนี้ติดตัวไปตลาดและทำหล่นป้ายรถเมล์แบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวคนดีคนนี้เธอคือคุณมิ่งขวัญกำมะยีกำลังจะไปทำงานที่แฟชั่นไอซ์แลนด์ผ่านมาเจอกระเป๋าสีดำใบเล็กหล่นอยู่ใต้ที่นั่งป้ายรถเมล์เธอค่อยๆเปิดดูทีละช่องเห็นเงินเป็นมัดๆเขียนบอกไว้ด้วยลายมือว่าแต่ละมัดมีกี่ใบโดยไม่รอช้าเธอไปถามแม่ค้าที่อยู่ละแวกนั้นว่ามีใครทำเงินหล่นหายไหมเมื่อได้รับคำตอบว่าไม่มีเธอจึงถามต่อว่าและสถานีตำรวจที่ใกล้ที่สุดอยู่ที่ไหนทั้งๆที่เธอเองก็นั่งรถผ่านแทบทุกวันแต่ในณเวลานั้นเธอนึกอะไรไม่ออกมีแต่ความคิดอยากรีบคืนเงินให้เจ้าของและโดยไม่รอช้าเธอเรียกแท็กซี่ทันทีและแท็กซี่คันที่เธอเรียกเป็นจิตอาสาของสวพเก้าหนึ่งจึงพามาส่งเพื่อตามหาเจ้าของเงินสวพเก้าหนึ่งได้รับการติดต่อจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจนครบาลบางเขนว่ามีผู้มาแจ้งว่ากระเป๋าเงินหายและในที่สุดทั้งผู้เก็บได้และเจ้าของเงินก็ได้พบกันที่บ้านสวพเก้าหนึ่งคุณยายบอกว่าไม่คิดว่าจะมีคนแบบนี้ในประเทศไทยส่วนคุณมิ่งขวัญบอกว่าลักษณะการเก็บเงินแบบนี้ลายมือแบบนี้น่าจะเป็นคนแก่และคงเป็นเงินที่หามาทั้งชีวิตหนูเคยทำหายห้าร้อยหนูเคยทำหายห้าร้อยยังเสียใจและทุกข์แทบแย่ต้องคืนเจ้าของให้ได้เร็วที่สุดขอชื่นชมในความน้ำใจงามของคุณมิ่งขวัญและคนไทยคนดีทุกคนที่ร่วมสร้างสรรค์สังคมให้ดีงามน่าอยู่ยิ่งขึ้นท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ